Yamaha YZF-R15 รุ่นปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่สปอร์ตไบค์ให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม ด้วยดีไซน์ที่ถ่ายทอด DNA จากตระกูล R-Series อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED แบบแยกเฉียบคมหน้าจอแสดงผลดิจิตอลเต็มรูปแบบ และแฟริงที่ออกแบบให้มีความแอโรไดนามิกสูง เครื่องยนต์ขนาด 155 ซีซี แบบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ให้กำลังที่ตอบสนองได้ทันใจในทุกช่วงความเร็ว เกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและมั่นใจมากขึ้นในการขับขี่ที่ความเร็วสูง YZF-R15 ปี 2026 ยังมาพร้อมกับโครงสร้างเฟรม Delta Box แข็งแรงทนทานและระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down เพิ่มความมั่นคงและความคล่องตัวในการเข้าโค้งอย่างมืออาชีพ เหมาะสำหรับนักบิดที่มองหาสปอร์ตไบค์ที่สวย แรงและคุ้มค่าที่สุดในคลาส เมื่อมองจากด้านหลัง Yamaha YZF-R15 ปี 2026 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมและโฉบเฉี่ยวตามสไตล์รถแข่งระดับพรีเมียม ไฟท้าย LED แบบใหม่ถูกออกแบบให้เรียวแหลมเสริมให้ตัวรถดูดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น พร้อมไฟเลี้ยวแยกข้างที่เสริมความชัดเจนในการมองเห็นยามขับขี่กลางคืน บั้นท้ายที่ยกสูงให้ความรู้สึกสปอร์ตเต็มขั้น พร้อมเบาะผู้โดยสารด้านหลังทรงเพรียวที่เน้นลุคเรซซิ่ง ตัวถังด้านท้ายยังออกแบบให้แคบลงเพื่อเพิ่มความแอโรไดนามิก เหมาะสำหรับการขับขี่ด้วยความเร็วสูง และช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคง ท่อไอเสียวางต่ำแบบสั้นเสริมความลงตัวให้กับลุคด้านหลัง และช่วยกระจายน้ำหนักได้อย่างสมดุล ยางหลังขนาดใหญ่ช่วยให้เกาะถนนได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือลงสนาม YZF-R15 ไม่เพียงแค่สวยจากด้านหน้าแต่มุมมองด้านหลังก็เต็มไปด้วยความประณีต แรงบันดาลใจจากสนามแข่งและเอกลักษณ์ที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง เครื่องยนต์ของ Yamaha YZF-R15 ปี 2026 ถูกพัฒนาให้ทรงพลังและประหยัดยิ่งขึ้น ด้วยขนาด 155 ซีซี 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำมาพร้อมเทคโนโลยีวาล์วแปรผัน VVA Variable Valve Actuation ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำและให้กำลังอย่างต่อเนื่องในรอบสูง การตอบสนองของเครื่องยนต์รวดเร็วและแม่นยำ ทำให้ขับขี่สนุกทุกช่วงความเร็ว ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากของล้อหลังเวลาลดเกียร์ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบหัวฉีดอัจฉริยะที่ควบคุมการจ่ายน้ำมันได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยไอเสียน้อยลง เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและทางไกล